สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะครับ วันนี้อยู่กับ บี ที Channel เหมือนกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับ สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกน้อยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือนนะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะมื้อนี้ก็มาเบิ่งกันครับ สรุปผลวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสำหรับหุ้นนอยรวม ลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นครับพี่น้อง วิ่งรูด งวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด <coughs> วิ่งรูดสามวิ่งรูดสี่กับสามนะครับ เอฟ ซี บ่มักวิ่งรูดสี่กับไปวิ่งรูดสามได้ที่เก่าครับพี่น้องอ่ะ สำหรับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้คือเก่านะครับบ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใดถ้ามีสี่กับสามได้เฮแน่นอนพี่น้องอ่ะมาเบิ่งครับวิ่งรูดสี่จับคู่ชุดเด่น สี่ สาม หนึ่งชุดนะครับเบิ้ลก็คือ สี่ สี่ สาม สามนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดสี่นะครับอ่ามาเบิ่งพี่น้อง วิ่งรูดสี่จับคู่จอเน้นไปที่ สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า และก็ สี่ ศูนย์ ส่วนวิ่งรูดสามจับคู่จอเน้นไปที่ สาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า และก็ สาม ศูนย์ นะครับพี่น้องเน้นที่สี่คู่หน้าแล้วก็สี่คู่ท้ายส่วนตรงกลางนะครับ สี่ แปด สาม แปด กันทุนไว้ด้วยครับเด้อกันทุนกันทุนไว้ครับ มาเบิ้งเลขกำลังวันของเซียนขอนแก่นครับหนึ่ง สอง ห้า หก สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สอง ห้า สอง หกนะครับแล้วก็ห้า หกเด้อพี่น้องเด้อ อ่ามาเบิ้งวิ่งรูดสี่กับสามนะครับพี่น้อง วิ่งรูดสี่กับสามจับคู่กับเลขกำลังวันนะครับพี่น้องมาเบิ้งวิ่งรูดสี่จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ หกนะครับ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ หกนะครับพี่น้องตัวกันก็คือ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้าได้พี่น้องเด้อส่วน สี่ หกเซียนขอนแก่นจับคู่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะมาดูนะครับวิ่งรูดสามจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สาม หกนะครับ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สาม หกตัวกันได้พี่น้อง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า ส่วนสาม หกเซียนขอนแก่นจับคู่ให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งงบน้อยนะครับพี่น้องงบน้อยนะครับ สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ ยี่สิบห้าเดือนสี่นะครับเด่นวิ่งรูด สี่กับสามนะครับสำหรับงบน้อยได้พี่น้องเด้อวิ่งรูดสี่กับสาม ตัวประกบนะครับ ก็คือสามกับเก้านะครับจับคู่นะครับพี่น้องจับคู่ สี่ สาม สี่ เก้า สาม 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 เก้าเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งครับสำหรับงบน้อยเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่ สี่ สามแล้วก็เอ้ยสี่ เก้าแล้วก็สาม เก้าเด้อพี่น้องเด้อสี่ เก้าแล้วก็สาม เก้าเซียนขอนแก่นเน้นให้สี่ เก้ากับสาม เก้ามาเบิ่งสรุปผลกันครับ สีมิโต สี่ เก้า สาม เก้าเข่าบ่พี่น้องมาเบิ่งครับพี่น้องครับ มาดูนะครับลาวสตาร์สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีบนห้า หนึ่ง ศูนย์นะครับล่างหนึ่ง หนึ่งนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นหลุดด้วยพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับ สำหรับลาวสตาร์นะครับมาดูกันต่อนะครับสำหรับเฉพาะกิจนะครับพี่น้อง บนนะครับพี่น้องสาม เก้า ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อสาม เก้า ศูนย์แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่งสามบนนะครับ วิ่งสามบนนะครับพี่น้อง จับคู่สาม เก้านะพี่น้อง จับคู่สาม เก้าแต่ไปอยู่ข้างหน้าก็ถือว่าบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อจับคู่เข้าเฉพาะวิ่งสามนะครับ ส่วนล่าง สี่ เก้าแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่งสี่ล่างจับคู่ตัวนี้ไปที่สี่ เก้านะครับพี่น้องเด้อมาสี่ เก้านะครับสำหรับงบน้อยก็สี่ เก้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะพี่น้องนะ อ่ะมาเบิ่งกันต่อครับ น้อยรอบพิเศษนะครับพี่น้องน้อยรอบพิเศษบนสอง สาม สี่ ล่างสี่ เก้านะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นบนนะครับสอง สาม สี่ก็มาที่วิ่ง สี่บนวิ่งสามบน กอดข้อกันมาได้พี่น้องเด้อสี่ สามนะครับพี่น้องส่วนงบน้อยก็มาที่สี่ สามนะครับตรงๆนะครับแต่บ่ได้เน้นนะครับเน้นสี่ เก้ากับสาม เก้าแล้วพี่น้องเด้อมาสาม สี่นะพี่น้องเด้อสำหรับน้อยรอบพิเศษ วิ่งรูดสี่กับสามกอดคอกันมาได้พี่น้องเด้อสาม สี่ สี่ สามนะครับ อ่ะ ดีใจนะ เอฟ ซี ตั้งจองครับพี่น้อง ส่วนล่างนะครับพี่น้องน้อยรอบพิเศษสี่ เก้านะครับก็เข้าไปที่วิ่งสี่โบสี่ล่างนะครับพี่น้องจับคู่จอเน้นไปที่สี่ เก้านะครับงบน้อยก็มาสี่ เก้าอีกแล้วครับพี่น้องสำหรับ วี ไอ พี เด้อพี่น้องเด้อ สองเด้งแล้วครับสำหรับ น้อยรอบพิเศษนะครับสองเด้งครับน้อยรอบพิเศษนะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับพี่น้องเด้งบนล่างนะครับ บ่เป็นการเสียเวลามาตามกันต่อครับสำหรับรอบปกตินะครับพี่น้องน้อยรอบปกตินะครับ บนนะครับ หนึ่ง เจ็ด เจ็ดนะครับล่างสี่ เจ็ดนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง สี่ล่างนะครับพี่น้องจับคู่จอดนี้ไปที่สี่ เจ็ดนะครับมาสี่ เจ็ดตรงๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับรอบปกตินะครับ สำหรับรอบปกตินะครับพี่น้องมาเบิ่งกันต่อครับมาตามกันต่อบ่เป็นการเสียเวลา วี ไอ พี นะครับสำหรับนอยรอบ วี ไอ พี บน หก สาม สามล่างสามศูนย์นะครับพี่น้องแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง บนสามวิ่งล่างสามนะครับวิ่งบนสามนะครับมาทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยก็คือสาม สามนะครับพี่น้อง สำหรับ วี ไอ พี บนสาม สามนะพี่น้องเด้อส่วนล่าง สามศูนย์นะครับพี่น้องก็เข้าไปที่วิ่งสามล่าง นะครับ จับคู่สามศูนย์เน้นๆนะครับพี่น้องอ่ะบนล่างคือเก่าครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่ยี่สิบห้าเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกสิบแปดนะครับพี่น้อง วี ไอ พี ก็บนล่างนะพี่น้องเด้อสำหรับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ อ่ะจะเฮงๆปังๆกันไปนะพี่น้องเนาะอ่ะมาเบิ่งกันต่อครับสำหรับลาวพัฒนาเรามีนัดพบกันกับลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์นะครับพี่น้องจันทร์พุธศุกร์เรามีนัดพบกันกับลาวพัฒนานะครับมาเบิ่งครับลาวพัฒนาบน เจ็ด สี่ หนึ่งล่างห้า เจ็ดนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นได้พี่น้องเด้อมาที่วิ่ง สี่บนนะครับ แล้วก็ จับคู่กับเลขกำลังวันสี่ หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อจับคู่กับเลขกำลังวันสี่ หนึ่งนะครับพี่น้อง ก็ได้เฮเด้อครับพี่น้องไปทำตามเซียนขอนแก่นบอกได้เฮคือเก่าได้เฮแน่นอนครับพี่น้องสำหรับแนวทางงวดประจำวันที่ยี่สิบห้าเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสรุปผลกันเป็นที่เรียบร้อย เอฟ ซี กะคงสิไปตามเซียนขอนแก่นกันรับทรัพย์ไปเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับวันนี้สรุปผลวันที่ยี่สิบห้าเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ อ่า รับทรัพย์กันไปเต็มๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้เฮงๆปังๆไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะไปทำตามเซียนขอนแก่นบอกก็ได้เฮเด้อพี่น้องเด้อ เซียนขอนแก่นขอขออนุญาตเอาแนวทางวันที่ยี่สิบห้าเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดลงจากหน้าจอก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เอามาตามกันต่อแนวทางนะครับวันที่ ยี่สิบหกเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสำหรับหุ้นนอยรวมนะครับลาวดาวโจนดาวโจนปกติดาวโจน วี ไอ พี นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องเด้อ เด่นวิ่งรูดประจำวันที่ยี่สิบหกเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็คือเด่นวิ่งรูด สามกับสองนะครับพี่น้องเด่นวิ่งรูดสามกับสองนะครับ อ่ามาเบิ่ง เอฟ ซี ที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้คือเก่าครับบ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใดถ้ามีสามกับสองในเฮแน่นอนครับพี่น้องแนวทางเขาก็มีเขามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทางช่องอ่าเซียนขอนแก่นก็บอกเรื่อยทุกคลิปเลยครับพี่น้องเด้อแนวทางมีเข้ามีหลุดแต่ว่าการเล่นพอได้ รุ่นน้ำเพิ่นนะพี่น้องเนาะพอได้รุ่นน้ำเพิ่นครับอ่า อ่ามาเบิ่งครับสำหรับวิ่งรูดสามกับวิ่งรูดสองจับคู่นะครับพี่น้อง ชุดเด่นสาม สอง หนึ่งชุดเบิ้ลก็คือสาม สามและก็สอง สองนะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูดสามนะครับจับคู่ นะครับมาเบิ่งพี่น้องครับวิ่งรูดสามจับคู่เจาะเน้นไปที่ สาม ห้า สาม หก สาม แปดและก็สาม เก้าครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูดสองจับคู่เจาะเน้นไปที่ สอง ห้า สอง หก สอง แปดแล้วก็ตามมาด้วยสอง เก้าครับพี่น้องเน้นที่สี่คู่หน้าเด้อพี่น้องเน้นเน้นเด้อพี่น้องเด้อเน้นที่สี่คู่หน้าแล้วก็เน้นที่สี่คู่ท้าย เน้นเน้นนะครับส่วนตรงกลางนะครับสาม เจ็ด สอง เจ็ด กันทุนไว้ครับพี่น้อง อ่ากันทุนไว้นะครับตรงกลางสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับยังบ่ทันรู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้ตรงไหนก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเบิ่งให้จบคลิปฟังให้จบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะสำหรับตรงกลางนะครับกันทุนไว้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งช่องครับอ่ะมาเบิ่งกันไปมาตามกันต่อเนาะพี่น้องเนาะวิ่ง เลขกำลังวันนะครับ ก็สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่ นะครับเลขกำลังวัน ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปดนะครับเลขกำลังวันศูนย์ หนึ่ง ห้า แปดสามารถนำมาวิ่งกันได้ที่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่งอ่ะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปดและก็ห้า แปดเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะสำหรับเด่นวิ่งรูดงวดประจำที่ยี่สิบหกก็คือสามกับสองนะครับพี่น้องเด่นวิ่งรูดวันที่ยี่สิบหกเดือนสี่ หกแปดก็คือสามกับสองมาเบิ่งพี่น้อง วิ่งรูดสามจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม แปดนะครับ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม แปดตัวกันก็คือสาม ห้า อ่ะตัวกันก็คือ สาม ศูนย์ สาม หนึ่งนะครับพี่น้องส่วนสาม ห้า สาม แปดนะครับเซียนขอนแก่นจับคู่เลยพี่น้องสาม ห้า สาม แปดนะครับตัวกันก็คือสาม ศูนย์ สาม หนึ่งนะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อวิ่งรูดสองจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่นะครับวิ่งรูดสองจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สองห้า แล้วก็สองแปดนะครับพี่น้องสองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า แล้วก็สองแปดพี่น้องเด้อตัวกันคือสองศูนย์ สองหนึ่งนะครับ ส่วนสองห้า สองแปด เซียนขอนแก่นจับคู่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สองห้าสองแปดเซียนขอนแก่นจับคู่ให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับอ่ะ มาดูงบน้อยนะครับพี่น้องงบน้อยสำหรับ เอฟ ซี ที่ มีทุนน้อยนะครับพี่น้องมาเบิ่งครับ เอฟ ซี ที่มีทุนน้อยนะครับพี่น้อง เลขเด่นวิ่งรูดงวดประจำวันที่ยี่สิบหกเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด่นวิ่งรูดสามกับสองนะครับพี่น้อง วิ่งรูดสามกับสองนะครับ ตัวประกบนะครับก็คือหนึ่งกับเจ็ดนะครับ หนึ่งกับเจ็ด จับคู่ สามหนึ่ง สามเจ็ด สองหนึ่ง สองเจ็ดนะครับพี่น้องสามหนึ่งสามเจ็ดสองหนึ่งสองเจ็ดนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่สามเจ็ดสองเจ็ดนะครับเน้นให้ที่สามเจ็ดสองเจ็ดนะครับชอบเป็นการส่วนตัวเด้อพี่น้องเด้อก็พูดถึงก็เน้นให้เลยละครับพี่น้องเน้นให้แล้วครับก็คือสามเจ็ดสองเจ็ดนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่สามเจ็ดสองเจ็ด เอฟ ซี บ่มักสามเจ็ดสองเจ็ดก็ไปที่สามหนึ่งสองหนึ่งได้เหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะสำหรับมื้อนี้นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นที่นำมาเสนอให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้มีแนวทางในการตัดสินใจในการลงทุนนะครับพี่น้องอ่ะ เป็นแค่แนวทางเด้อครับทุกอย่างนำเสนอเป็นแค่แนวทางนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel หรือเซียนขอนแก่นนะครับอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องนะพี่น้องการสิริเห็นก่อนหมู่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่กดติดตามไว้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับท่านใดที่ยังบ่ทันกดติดตามก็อย่าลืมเข้ามาแล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะพี่น้องเนาะอ่า มาเบิ่งครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาเป็นกำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับหรือว่าเบิ่งหรือว่ามาเบิ่งแนวทาง ของเซียนขอนแก่นนะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางงวดประจำวันที่ยี่สิบหก เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสำหรับเซียนขอนแก่นเองนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนนะครับพี่น้องเด้อสำหรับ เอฟ ซี ที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับ อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนคลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นนำมาฝากพี่ตอนน้องไว้แต่เพียงเท่านี้พอกันไหมนะครับพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ